สวัสดีครับคุณครู ผมชื่อเซียง ผมชอบไก่ย่าง ผมไม่ชอบข้าวเนื้อย่าง ผมชอบข้าวเป็ดย่าง ผมไม่ชอบข้าวหมูย่าง ผมชอบข้าวปลาย่าง ผมไม่ชอบข้าวกุ้งย่าง ผมชอบปลาทอด ผมไม่ชอบข้าวไก่ทอด ผมชอบข้าวกุ้งทอด ผมไม่ชอบข้าวปูทอด ผมชอบข้าวหมูทอด ผมไม่ชอบข้าวผักทอด ผมชอบกินข้าวต้มกุ้ง ผมไม่ชอบข้าวต้มไก่ ผมชอบข้าวต้มเนื้อ ผมไม่ชอบข้าวต้มปลา ผมชอบข้าวต้มเป็ด ผมไม่ชอบข้าวต้มหมู ผมชอบข้าวต้มเต้าหู้นึ่ง ผมไม่ชอบข้าวต้มผักผัด ผมชอบข้าวต้มกุ้ง ผมชอบข้าวต้มปู ผมชอบข้าวต้มผัก ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่น้ำใส่หมู ผมไม่ชอบข้าวต้มปลาไม่ใส่ลูกชิ้น ผมชอบข้าวต้มผัก ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส่หมูและผัก ผมชอบบะหมี่แห้งเนื้อ ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส่เต้าหู้ปลา สวัสดีครับคุณครู。